ผู้ถวายปัจจัยสี่แด่พระพุทธเจ้า คนบางคนบอกว่าเราเกิดมาเนี่ย อาภัพอับโชค ไม่ได้เกิดร่วมสมัยพระพุทธเจ้า เราเกิดมาพระเจ้าก็ดับขันธปรินิพพานไปเป็นเวลา 2,000 กว่าปีเศษแล้ว ถ้าเราได้เกิดร่วมสมัยพระองค์เนี่ย มีโอกาสได้เฝ้าพระพุทธองค์ เราอาจจะบรรลุธรรม คือเขาเข้าใจว่า พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปเสียแล้ว อันนั้นก็เป็นเรื่อง พระพุทธเจ้าอันเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ แต่พุทธะจริงๆเนี่ย มันหมายถึงพุทธภาวะ ไม่ใช่ตัวบุคคล ทีนี้ ท่านอาจจะเข้าใจว่า และพุทธภาวะนั้นอยู่ที่ไหน มีในที่หลายแห่ง ที่พระองค์ทรงตรัสว่า ดูก่อนวักกะลิแม้เธอจับชายจีวรเราอยู่ก็ ยังไม่ชื่อว่าเข้าถึงพุทธเจ้า หรือว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา แสดงว่าความเป็นพระเจ้าเป็นที่ตัวธรรมะ ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม นั้นแสดงว่า ความเป็นพุทธเจ้าไม่ใช่ตัวบุคคลแล้ว หมายถึงสภาวะธรรม ทีนี้สภาวะธรรมอย่างไหนล่ะที่เป็นพุทธเจ้า ก็ต้องกลับมาดูสภาพจิตใจของคนโดยพื้นฐานเนี่ย เป็นจิตประภัสสร จิตประภัสสรเนี่ยคือจิตที่ ไม่ทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ อยู่กลางกลางเกลี้ยงเกลา แต่เป็นโดยธรรมชาติดิบๆอยู่ยังไม่ได้ ใช้ปัญญาหรืออะไรเข้าไป แต่เป็นอย่างนั้นอยู่โดยธรรมชาติ นั้น เราเรียกภาวะ ประภัสสรนี้ว่าเป็นพุทธภาวะ นั้น ผู้ที่เข้าถึงพุทธภาวะเนี่ย คือเข้าถึงจิตประภัสสรแล้วรักษาจิตประภัสสรไว้ได้เมื่อไปสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ไปหลงรักหลงเกลียด ประคับประคองจิตให้เป็นกลางอยู่ได้เนี่ยอันนี้เรียกว่า เข้าถึงความเป็นพุทธะ นั้นพุทธะก็คือจิตที่สะอาดสว่างสงบกลางๆว่างๆประภัสสรนั่นเอง เป็นพุทธะ ทีนี้ ท่านผู้รู้ท่านกล่าวว่า เราสามารถเข้าถึงพุทธะ แล้ว สามารถจะถวายปัจจัยสี่แด่พุทธะได้ ถามว่าทำอย่างไร ในขณะใด ที่ท่าน นุ่งห่ม เสื้อผ้าอยู่ด้วยจิตที่สะอาดสว่างสงบกลางๆเนี่ย ขณะนั้นท่านได้ถวาย จีวรแด่พระพุทธเจ้า ขณะใดที่ท่าน ฉันภัตตาหารอยู่ด้วยจิตที่สะอาดสว่างสงบ ขณะนั้นท่านได้ถวายภัตตาหารแด่พุทธเจ้า ขณะใดที่ท่านอยู่ในเสนาสนะ ด้วยจิตที่สะอาดสว่างสงบ ขณะนั้นท่านได้ถวายเสนาสนะแด่พุทธเจ้า ขณะใดที่ท่านป่วยและท่านฉัน ยารักษาโรคเนี่ยด้วยจิตที่สะอาดสว่างสงบ ในขณะนั้นท่านได้ถวายเภสัชแด่พุทธเจ้า นั้นจะเห็นได้ว่า เราสามารถที่จะถวายปัจจัยสี่ แด่พุทธเจ้าได้ตลอดเวลา นั้นเมื่อท่านสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ว่าสิ่งที่สัมผัสนั้น ดีเป็นสุขเวทนาไม่ดีเป็นทุกขเวทนาก็ตามแต่ท่านสามารถประคับประคองจิต ให้กลางๆว่างๆอยู่ได้ไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งยั่วยุเหล่านั้น แสดงว่าขณะนั้น ท่านได้เป็นพุทธสาวกของพุทธเจ้า คือสามารถที่จะดำรงจิตอยู่ท่ามกลางสิ่งที่ ดีและไม่ดีด้วยความเป็นอิสระ ไม่ถูกนำไปด้วยอำนาจของกิเลสทั้งฝ่ายบวกและฝ่ายลบ ท่านดำรงภาวะแห่งความเป็นพุทธะเอาไว้ได้ นั้น เมื่อท่านเห็นอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้ ท่านสามารถที่จะ เป็นพุทธสาวกที่แท้จริงของพระเจ้าได้ด้วยการสัมผัสโลก ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหกทาง ด้วยจิตที่เกลี้ยงเกลาสะอาดสว่างสงบ ท่านได้ทำพุทธภาวะให้ปรากฏแก่จิตใจของท่าน เข้าถึงความเป็นพุทธะที่แท้จริง นั้นคลิปนี้ก็คงจะ เอาไว้แค่นี้ ขอเจริญพร